โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดี <laughs> หัวกูชนอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ สามสิบห้า แล้วนะครับผมโอ้เดินทางกันมาไกลมากแล้วถามว่าพี่เวฟครับอะไรมันเต็มตัวพี่ไปหมดเลยเนี่ยก็เป็นสมุด enchant นะฮะก็คือเป็นสมุด enchant ที่พี่เวฟยังไม่ใช้นะฮะเดี๋ยวน้องๆจะหาว่ามึงเสกมาปะวะทำไมอยู่ๆมันมาได้ก็คือว่าจำได้ไหมว่าบล็อกเอ่อ emerald ของเราเนี่ยมีประมาณห้าสิบบล็อกเลยนะตอนนี้เหลือเจ็ดนะครับผมมันก็กลายเป็นพวกนี้แหละ ซึ่งวันนี้นะครับผมถามว่าเราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาเอาย้าย เอ็น พี ซี ไปอยู่ในบ้านใหม่ตรงนู้นนะครับซึ่งพี่เวฟเนี่ยจะขอย้ายไปทีละสองตัวเนาะแล้วก็พี่เวฟตัดสินใจแล้วก็คือว่า ตึกนั้นทั้งตึก เราจะเอาเป็นบ้านของ เอ็น พี ซี ไปเลยเว้ยเออคือแบบ เอ่อทำเป็นแบบ เอ็น พี ซี อาชีพแต่ละชั้นแต่ละชั้นนั่นแหละแต่ว่าเราจะต้องทำห้องเพาะพันธุ์ก่อนซึ่งห้องเพาะพันธุ์ผมว่าเราควรทำห้องกลางก่อนเว้ยเออแล้วเราค่อยไปทำห้องอื่นซึ่ง เดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยนะพี่เวฟทำไมมือพี่เปลี่ยนไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูมีน้องๆทักมาบอกว่าพี่เวฟครับไม่ได้ทักหรอกแกก็น้องก็ไปคอมเมนต์นั่นแหละเขาบอกว่าพี่เวฟครับเนี่ยผมเห็น skin พี่ตรงปกคลิปอ่า อะไรวะเบสวอลใช่ไหมปกคลิปพี่ตรงเบสวอลเนี่ยมันดูแบบ มันดูเหมือนมันเปลี่ยนไปนะพี่อะไรอย่างนี้ก็มันเป็นปกใหม่ที่ผมทำมานานแล้วแหละใครที่ดูพี่เวฟในอ่า demo แต่ก่อนอ่ะจะรู้ว่า skin เนี่ยผมทำไว้นานแล้วแต่ว่าผมแค่ไม่ได้เอามาใช้เฉยๆเพราะว่าผมรู้สึกว่า skin เดิมมันสวยกว่าอ่ะ เห็นไหมมันดูเหมือนเด็กกระโปรงเกินไปอ่ะโอ้ยว้าวโอ้ไม่ไม่เว็บเว็บเกินเกินเว็บเว็บไม่ไม่อย่าเพิ่งกูยังไม่ได้ใส่ชุดกูยังไม่ได้ใส่ชุดกูกูยังกูยัง เกือบกูเสียของไปแล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยโอ้ มึง เล่นทีเผลอนะมึงเนี่ย มา โอ้โหตกใจโอ้โหขวัญเอ้ยขวัญมาไอ้ว่าเอ้ยกูนึกว่ากูต้องตายแล้วโอ้ ก็คือว่า skin ตอนนี้ผมทำไว้นานแล้วแต่ว่าผมไม่ใช้เฉยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่สวยอ่ะทุกคนผมรู้สึกว่า คือมันสวยแหละเว้ยแต่ผมแค่ไม่ชอบอ่ะมันดูแบบ อย่างเช่นเดี๋ยวเราเราให้ดูนะอย่างเช่นผมโดนเพื่อนล้อผมโดนบูลลี่ทุกคน เห็นไหมเขาบอกว่าผมใส่แพมเพิร์สแต่ทุกคนทั้งที่ผมชอบให้เรียกว่ากางเกงในมากกว่าเขาบอกว่าผมใส่แพมเพิร์สแต่ทุกคนดูสิ มันไม่ใช่แพมเพิร์สมันคือเกงในแต่ทุกคนเขาล้อผมผมก็เลยไม่อยากจะใส่ skin นี้ผมก็เลยเอา skin นี้ไปทำเป็นปกคลิปแทน ใช่แล้ววันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ เอ้าไอ้เหี้ยแตกเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตกใจเออเอานี่มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาย้าย เอ็น พี ซี กันแต่ขออ่าอย่างนี้เราได้แล้วฉกชิงสองอันนี้ก็จะกลายเป็นฉกชิงสามความคม ห้า damage ขึ้นไปเป็นสิบแล้วครับถือว่าสุดยอดเพราะว่าถามว่าเอาพี่เวฟพี่จะเอา damage สิบไปทำอะไรก็คือว่าตอนนี้ผมอยากจะทำปีก ใช่ผมอยากจะทำปีก enchant ดีๆสักอันหนึ่งเว้ยก็คือเราจะทำปีกดีๆแต่ว่าเราต้องการดาบเนี้ยไว้ไปฆ่า creeper เพื่อทำเป็นพลุ เออแล้วพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟไม่ทำฟาร์ม creeper เหมือนกับใน live stream แต่ก่อนก็คือว่าที่ผมไม่ทำเพราะว่ามันทำยากนะครับแล้วก็มันวุ่นวายผมขี้เกียจดีกว่าต้องพูดง่ายๆว่าเราขี้เกียจ เออผมขี้เกียจทำ เดี๋ยวนะอันนี้อะไรซ่อมแซมคงทนเนี่ยมันต้องมาใส่ปีก ใส่คงทนใส่ซ่อมแซมอัคนีพิฆาตฟิวชั่นแล้วอันนี้ อ่าใส่อัคนีพิฆาตได้อัคนีพิฆาตคือตีติดไฟนะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจำได้นะเราจะโอ้ว้าโอ้เกือบตาย คือถ้าตายนี่ผมไม่ได้เสียดายหรอกเลเวลเว้ยมันหาใหม่ได้แต่ตายแล้วของกูจะร่วงลงตรงนี้ดิประเด็น เออเดี๋ยวนะเราต้องถอดเออเอาเอาดาบ ไปทำเป็น อัคนีพิฆาตอัคนีพิฆาตเนี่ยเราใช้แค่สองหรือหนึ่งก็พอแล้วผมว่าเราไม่ต้องเป็นใช้ต้อง ใช้มันยุ่งยากแล้วอันนี้เก็บไว้ ไม่รู้เก็บไว้ทำไมเก็บไว้ก่อนอ่ะเสียดายอ่ะ ไอ้เนื้อดิบเหรอเนื้อดิบปล่อยไปไปเดี๋ยวเราจะกลับไปขนย้าย เอ็น พี ซี ของเราเดี๋ยวทุกคนพอดีว่าผมต้องการได้ เอ็น พี ซี ใหม่มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับไอ้ตรงเนี้ยพี่ทำทางกั้นได้ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆพี่เวฟทำให้แล้วกันเนาะเออทางกั้นมันต้องมันต้องใส่คือถ้าเราจะใส่ทางกั้นอ่ะมันต้องทำแบบเนี้ยเดี๋ยวนะ มันต้องเพิ่มบล็อกด้านข้างไปเว้ยแล้วเราก็ใส่ทางกั้นแล้วเราก็ต้องเพิ่มหินนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาทำแบบว่าเป็นกั้นโง่ๆอย่างเงี้ยพี่เวฟไม่ค่อยชอบอ่ะต้องการแต่งให้มันดูสวยด้วยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้ทำให้ฮะเดี๋ยวอันนี้ทำให้นอกรอบ เออนอกรอบนอกรอบแต่ตอนนี้เราเราต้องกลับบ้านไปลำเลียง เอ บี ซี เข้าบ้านใหม่ก่อน <laughs> บอกแล้วเดี๋ยวนะขอแปลงร่างเป็นคนก่อนได้ไหมแปลงร่างเป็นคนสิ อ่านอนโอ้โหไม่ได้นอน moment นี้นานมากเออรู้สึกว่าไม่ได้นอนแบบ moment นี้นานมากโอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการสร้างเตียงกันนะทุกคน เดี๋ยวนะผมขอหาไม้ก่อนดิ ไม้ที่เราจะเอาไปสร้างเตียงผมเอานี่แล้วกันเนาะเล็กๆน้อยๆคือเราต้องการเอา เอ บี ซี ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้เดี๋ยวเอาเอาแท่งไม้ไปด้วยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนกูลืมแล้ว ไอ้รางรถไฟอ่ะ เออรางรถไฟผมเก็บไว้ตรงไหนวะลืมลืมเลยโอ้โถเอ้ยอ่ะเดี๋ยวขอแปลงร่างแล้วกันนะครับมันจะได้แบบรวดเร็วเวลาเราเล่นอะไรมันจะได้แบบเสร็จเร็วๆเนาะ รางรถไฟผมน่าจะเอาเก็บไว้บ้านหลังนู้นเดี๋ยวเราต้องใช้รางรถไฟในการเคลื่อนย้าย เอ็น พี ซี แต่ว่าตอนนี้ เอ็น พี ซี ของเรามันมีประชากรบางตัวที่มันโดนแลกไปแล้วแล้วเราจะต้องหาตัวที่ยังไม่เคยแลก สองตัวคือผมว่าเราต้อง สองตัวมันมันมันจะมีป่าวะ มันน่าจะมีแหละเนาะเออผมว่ามันน่าจะมันน่าจะเหลืออยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปเช็คของก่อน <laughs> ขอไปเช็คของก่อนกูกูไม่เชื่อเดี๋ยวนะเอา สวัสดีครับ หาตัวที่มัน ตรงท้องมันไม่มีอะไรอ่ะ สวัสดีเพื่อนเอาตัวนี้แลกไปแล้วไม่ได้ ตัวนี้อ่ะมีหนึ่งตัวฮะมีแล้วแน่ๆสองตัวมีโอเค สรุปแล้วสองตัวที่ยังไม่ได้แลกอะไรก็มีเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเอาสองตัวนี้เอาไว้เอ่อเดี๋ยวขอเอาไอ้นี่ก่อนนะเออแล้วก็ skin เนี่ยเดี๋ยวพี่เว็บไปเปลี่ยนกลับได้ไหม ผมไม่ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรอแต่ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่อ่ะ เออผมผมว่ามันก็ดูสวยนะแต่มันดูแบบเด็กอนุบาล <laughs> มันดูเด็กอนุบาลมันดูเป็นแบบเด็กกระโปงอ่ะเออจากไอไอเว็บปากหมาจะกลายเป็นเด็กกระโปงขึ้นมาทันที ปา let's go เดี๋ยวนะเราจะทำเอ่อเดี๋ยวนะเราจะทำจากตรงนี้ฮะเราต้องสร้างเอ่อเอ้มันไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้ เราต้องมาเลื่อนตรงนี้เออประมาณ ไม่ได้ดิมันต้องข้างบนนี้ดิเออตรงนี้มันใช่วะตรงนี้ตรงไหนที่มันไม่มีเตียงวะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งลืม อ่ะตรงกลางไม่มีเตียงเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเอาตรงกลางก็คือส่วนตรงนี้ฮะ ก็คือเราต้องทุบตรงนี้ออกมาเลย นี่ผมไม่แน่ใจว่า รางรถไฟของเรามันจะพอกับการสร้างหรือเปล่านะแต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะพอแหละเพราะเรามีเยอะถ้าเกิดว่ามันไม่พอเราก็ ฟาร์มใหม่เพราะกูรวยเดี๋ยวนะเอารางรถไฟไปเดี๋ยวเราจะสร้าง ไอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนั้นอะให้มันเป็นแบบดีๆเลยแล้วก็เดี๋ยวผมว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างไอ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เสร็จแล้วนะทุกคนผมว่าผมก็น่าจะจบซีรีส์นี้แล้วก็คือจะไม่ทำเป็น part แล้วอะเออก็คือว่าผมจะไม่ทำเป็น อี พี อ่ะผมจะทำเป็นแบบว่า ทำเป็นคลิปแยกๆเอาละกันแต่ว่าเราก็จะเล่นอยู่ใน map นี้แหละใช่เหมือนกับที่เคยบอกเอาไว้นะครับก็คือจะทำเป็นแบบแยกๆอย่างเช่นคลิปหาแร่ใหม่ใน Minecraft คลิปสร้างบ้านอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าคลิปสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะไม่ทำตั้งชื่อเป็นว่าเอาชีวิตรอดแล้วนะเราจะตั้งชื่อเป็นแบบที่เราต้องการก็น่าจะประมาณจบจากการสร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนี้มั้งอืม เราก็น่าจะหลังจากที่เราจบการสร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี้แหละผมว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วก็ไปทำเป็นคลิปแยกเอาแล้วเนาะ แล้วก็ถามว่าพี่เวฟครับแล้วพี่เวฟจะลงบ่อยไหมก็น่าจะลงบ่อยนะจ๊ะแต่ตอนนี้เรารอไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้กูจะ เอาโอ้โหไกลเหมือนกันเนี่ยเอ้ยแต่ว่ามันเอ้ยถึงนี่ว่า เออเนี่ยไม่ต้องวางอะไรเพิ่มเติมเลย โอ้โธ เดี๋ยวพี่เวฟเนี่ยพี่เวฟว่าพี่เวฟจะทำ เอ็น พี ซี ไว้ชั้น ชั้นนี้ก่อนอ่าแล้วเราค่อยเอา เอ็น พี ซี ขึ้นไปอยู่ชั้นบนเดี๋ยวรอให้มันมีลูกก่อนเนาะเดี๋ยวเราแบบค่อยๆขยายแล้วก็จับเข้าไปอยู่ทีละชั้นทีละชั้นนะทุกคน เราสิบรีบเดี๋ยวนะกูขอทำไอ้นี่ก่อน <laughs> มันต้องทำไอ้นี่ก่อนจริงๆอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยก็คือทางขึ้นเนี่ยแหละ ลำบากเหลือเกินเดี๋ยวทางขึ้นอันนี้วางมั่วๆไปเลยก็ได้ฮะเราไม่ได้ต้องไปสนใจแล้วก็ใส่ใจอะไรกับทางตรงนี้มากเดี๋ยวนะ อันนี้โอ้โห เออก็ไม่ไกลนะเออเราทำมาแป๊บเดียวก็ก็ก็ได้แล้วนะ นี่ต่อมา ต่อมาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้เวลาเหลือเดี๋ยวเราไปไอ้นี่เลยทุกคนไปโลกมังกรแล้วก็ไปทำทางให้น้องๆเขาที่เขาขอนี่ไง เออเนี่ยมันขึ้นไม่ได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเราใช้รางรถไฟปกติมันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะเพราะมันก็ลำบากลำบนใช่มันมันไม่ได้ขึ้นง่ายนะทุกคน มันต้องใช้เอ เครื่องไอ้นั่นเยอะอยู่นะเขาเรียกว่าอะไร ไอ อะไรว่าที่มันใช้พลังงานถ่านนะเออนั่นแหละโอเคเรียบร้อย หลังจากเราได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เวฟก็จะมาใส่เป็นหินโลกมังกรก็คือหินอันนี้แหละแต่ว่าทำไม อันเนี้ยผมต้องการหินมันอยู่ในตัวแมงดาทุกคนไอหินเนี่ย เออแมงดามันไม่ได้ออนเกมอ่ะมันอยู่ในตัวมันน่ะ แล้วมึงเอาไปทำไมอ่ะมึงไม่เก็บไว้ในบ้านกูวะปอน โอ้ยน้องโง่เดี๋ยวนะ โอ้ไม่มีไรวี่แวว <laughs> กูไปขุดเอาก็ได้เออกูไปขุดเอาก็ได้เพราะว่าเราต้องรอให้มันมืดก่อนนะทุกคนเราถึงจะอ๋อสวัสดี คือเราต้องรอให้มันมืดก่อนนะเราถึงจะสามารถไปเอา เอ็น พี ซี ได้ว่าตอนนี้เอาไม่ได้นะครับ เราจะปล่อยให้มันมืดเออถ้าเกิดว่าเรามาอยู่โลก Enderman อย่างเงี้ยไม่ใช่โลก Enderman เนี่ย โลกแบบเออโลก Enderman น่ะถูกแล้วมันจะเกิดป่าวะ เออผมผมยังสงสัยอยู่ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าเออไอ้นี่กูก็ยังไม่ได้สำรวจเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจเดี๋ยวผมผมอยากจะทุบปราสาทนี้มันหายไปทั้งปราสาทอยู่นะทุกคนเออแบบว่า ทำให้มันวาร์ปหายไปอะ <laughs> ไป let's go what เฮ้ย มึงถือออกมาได้ไงเนี่ย โอ้โถ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวขอมีบล็อกไหม ไม่มีโอ้โหมันเข้าไปอยู่ในร่องที่ผมกับแมงดาเป็นคนขุดว่ะทุกคน อ่างั้นเราก็จะทำการขุดเอาอันนี้ไป เล็กน้อยแล้วกันเอาไปเยอะไหมเอาไป อ่ะประมาณนี้แหละอ่ะเอายี่สิบบล็อกพออ่ะไปกลับบ้านแล้วก็ craft มาเป็น It Ender ไป let's go คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราบินจากตรงนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะไปโผล่ biome นั่นใช่ไหม biome Enderman ปกติใช่ไหมทุกคนคือมันอยู่ในโลกเดียวกันใช่ไหม ตอนแรกผมรู้ว่ามันอยู่แบบคนละโลกกันตลอดเลยนะแต่ความจริงมันอยู่ในโลกเดียวกันน่ะ เดี๋ยวนะอันนี้เราจะมาปิดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พี่เวฟต้องใส่ torch ให้ได้เยอะกว่านี้เพราะว่าถ้า torch ไม่เยอะกูว่ามีบันไลแน่นอนใช่เพราะเราเคยเกิดขึ้นมาแล้ว <laughs> ตอนเล่นเอาชีวิตรอดกับพี่เฟรมใน mod อ่ะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะทุกคน มันเคยพินาศมาแล้วเดี๋ยวนะเอา torch แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาเตียงมาใส่ เออเดี๋ยวเราค่อยเอาเตียงมาใส่ ผมอยากจะทำไอ้นี่มากเลยไอ้แสงขึ้นไปบนฟ้าเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเรา ปัก torch ไปนะครับผมต้องการใส่ torch ให้มากกว่านี้ไม่ใช่ torch สิเตียงเดี๋ยวห้องนี้จะกลายเป็นห้องผลิต เอ็น พี ซี แล้วเราค่อยมาขน เอ็น พี ซี แบบกระจายตัวละสอง สอง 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 แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดเออ เอ็น พี ซี ก็จะมีเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ครับผมมันก็จะรกใช่ไหมเดี๋ยวนะ มาเดี๋ยวดูซิขอจับ เอ็น พี ซี สักสองตัวได้ไหมเพี้ยน โอ้ย เอ็น พี ซี เดินยัวเยี้ยเลยทุกคน เอ็น พี ซี สองตัวอ้าวเจอแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บขอปิดอ่าเอาสักสิบพอ รำคาญ <laughs> ไม่ใช่แล้วหรอกกูรำคาญเสียงนั่นแหละอ่าสวัสดีครับ ตัวนี้เราแลกไปยังแลกไปแล้ว มีตัวไหนที่เดินอยู่ช่องกลางแล้วแบบยังไม่ได้แลกไหมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้อ่าตัวนี้ตัวนี้มือใหม่ มือใหม่นิ่งๆมือใหม่นิ่งๆ เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึง มึงมือเก่ามึงไม่ได้ โธ่ การมือใหม่เนี่ยมือใหม่เนี่ย เอามึงมือเก่าแล้วมันไม่ได้ มือใหม่มือใหม่ ขยับเข้าไปลูกขยับเข้าไปขยับ ยิงกับกูอีกอืมเยี่ยมไปเลย อ่ะเราไปหาตัวอื่นก็ได้ฮะ หาตัวนี้โอ้ตัวนี้มือเก่าเก่าอุ้ยดีก็แลกเต็ม เต็มเหนียวเลยทุกคนฮึบอ่าได้แล้วหนึ่ง สวยพี่สวยตัวต่อไปมึงอยู่ไหน ตัวต่อมามึงนี่แหละมึงนี่แหละกูเลือกมึงนี่แหละไปลงไปลงไปลงไป ลง โอ้ยอย่าเดินเบียดไปไหนแล้วนะ มืดแล้วเหรอยัง ยังไม่มืด เดินลงไป เดินอ่าประมาณตรงนี้ มึงจะเดินหนีกูทำไมเนี่ยโอ้ เอา เอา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 เออเอาเอานิ่งไม่เป็นเอาเออเอานิ่งนิ่งนิ่งเอากูจะวางเอาปั๊บปั๊บจะอ่าเรียบร้อย มึงจะหนีกูไปไหน <laughs> มึงจะหนีกูไปไหนเพื่อนอะโด เราจะวางบล็อกเอาไว้ เดี๋ยวผมจะให้เขาออกเส้นทางตรงนี้แหละ เฮ้ยออกได้เกะกะโถ่เอ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวตอนคืนเราแค่มาเอาเข้าไปครับผมว่าตอนนี้ เอ็น พี ซี เยอะไป อืมเอ็มเอ้ยแต่ว่าเราเขาออกได้นี่ ใช่ทุกคนเราเขาออกได้ตอนเช้าก็ทำได้ไม่ไม่เป็นไร นี่เลย วิธีการเอาออกนะครับง่ายๆเราแค่ทุบบล็อกข้างล่างใช่ไหม พอเราทุบบล็อกข้างล่างแล้วเนี่ยเราก็จะมา เชื่อมกัน อ่าเราจะเชื่อมกันก่อน อ่ะอย่างนี้ แล้วเราก็ดัน เอ็น พี ซี ออกได้เลยครับอ่ะมันดันออกได้มันดันออกได้ลืมเลย เอ่อ ไปเลยเพื่อน let's go มึงอย่าบังกูสิออกไปเกะกะพวกมึงเนี่ยขัดขวางความเจริญจริงๆออกไป let's go let's go ไปแล้ว มึงด้วย มึงอย่าบังมาบังกันทำไม ไปเร็ว let's go เอ้าทำไมมึงไม่ไปวะ let's go โอ้โห มึงจะลังรักเพื่อนอะไรขนาดนี้ มึงออกไป ออกไป ออกไป ไปเร็ว ไปเร็วนายต้องไปแล้วไม่ต้องมารักเพื่อนตอนนี้ มึงอย่าเพิ่งมารักเพื่อนตอนนี้ได้ไหมฮะเพื่อนเขาเราจะไปได้ดี ออกไป มึงอะเออเออเนี่ยมืดแล้วไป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  เออเรียบร้อยทุกคนแค่นี้เราก็จะได้มี เอ็น พี ซี สองตัวไม่ใช่กูออกไปแล้วโดนซอมบี้แดกนะเพราะตอนนี้มันเหมือนจะมืดแล้วนะ เอ็น พี ซี เข้าเข้ามานอน โอเคเรียบร้อย ว้าวแค่นี้เราก็มี เอ็น พี ซี สองตัวในการพาไปแล้วเดี๋ยวนะผมต้องการเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไอหินหยาบหินหยาบ ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวนะว่า เอ็น พี ซี เราจะตายหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราปักท็อตไปเยอะมากๆนะครับ มันก็ไม่น่าจะโดนอะไรหรอกมั้ง หลอกมั้งนะแต่ก็มีโอกาสจะโดนอยู่แต่เราต้องรีบ เราต้องรีบเราต้องรีบเอาถ่านเอาถ่าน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  ถ่านถ่านถ่านกูอยู่เนี่ยโอเคถ่านไป let's go อุ้ยจะพึ่งมืดสิ เอ็น พี ซี ยังไม่ถึงบ้านเลย ไปแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เราสิ่งนี้มาให้พวกนายแล้วไปเลย เรารถรางไปแล้ว ทำ <laughs> ไมรถรางกูดูวิ่งช้าจังวะ เร็วเพื่อนเราเข้าเราเป็นกำลังใจให้พวกนายสองตัว โอ้ยอืดอืมอืมเราต้องคลิกขวาใส่เรื่อยๆไหม คือเราต้องคลิกผมผมกลัวว่ามันจะ speed ขึ้นไม่ถึงอ่ะ เออผมกลัวอย่างเดียวคือมันจะ speed ขึ้นไม่ถึงเว้ยตรงนี้มันก็น่าจะไปได้แบบชิวๆเบเบ้อยู่นะ เออตรงนี้มันเห็นไหมมันไปได้ง่ายๆเลยดูรถรางกูเลยเนี่ยรถรางกูอยู่อยู่ไกลอยู่เนี่ยโอ้ตาย มามึงกูว่ากูแบกมึงไปง่ายกว่า <laughs> กูกูกูแบกมึงไปมันน่าจะเร็วกว่านะเดี๋ยวนะผมว่าเราเบรกแบกไม่ใช่เบรกหรือแบกโอเคเบรกเบรกแบกเออนั่นแหละแบกเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวผมต้องใส่เป็นอันนี้เข้าไป เดี๋ยวนะกูเอานี้มา เอ๊ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นไปขึ้นไป เออขึ้นถึงไหม ว้าวพระเจ้าทีเดียวถึงเลยว่ะ โอ้ย easy เรียบร้อย เพี้ยนแค่นี้พวกนายก็มีบ้านใหม่แล้วเดี๋ยวนะอันนี้มังๆไงเนี่ยเอาไป โอ้แค่นี้พวกนายก็มีบ้านใหม่แล้วเพื่อน เดี๋ยวนะเราต้องเคลียร์ไอ้ของพวกนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวพี่เวฟว่าเราจะใส่พวกเอ่อเรียกว่าอะไรนะ เตียงใช่เหรอเราจะใส่เตียงให้พวกเขากันแต่ว่าตอนนี้ผมขอเคลียร์เอาอุ๊ยอุ๊ยกูล่วง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ขอเคลียร์เอา ไอ้พวกดินออกก่อนแล้วกันรู้สึกว่ามันรกมาก เราต้องเอาดินแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปตกแต่งทางให้เหมือนเดิมเลยเนาะ เพราะทางเรามันจะดูเละผมไม่อยากผมไม่ชอบทางที่มันดูไม่สวย อ่ะถูกไปโอ้โหดินใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอ้โหจนดินลามจนดินมันลามเก็บมาให้หมดเลยจ้าเก็บมาจ้า แล้วข้างบนพี่เวฟครับถามว่าพี่เวฟจะทำเอ่อทางขึ้นยังไงตอนนี้ผมว่า ทางขึ้นของเราเรายังเปิดออกมาไม่ได้ครับก็คือว่าตรงเนี้ยเราต้องใส่เป็นประตูเข้าไปอย่างเดียวก็คือประตูเหล็ก อ่ะฮะปุ่มน่าจะวางกับกระจกได้แล้วปะ ใช่ไหมหรือว่ากูคิดเอง <laughs> ปุ่มน่าจะวางกับกระจกได้แล้วปะไปเดี๋ยวเราไปเอาของกันดีกว่าเอาก็คือขนแกะ จะมีขนแกะใช่ไหมจะมีขนแกะมีปุ่มปุ่มเรียบโอเคเดี๋ยวเราไปเอาขนแกะกับปุ่มเรียบกันทุกคน ขนแกะกับปุ่มเรียบอ๋อ มันน่าจะมีอันนี้ไงครับเจอแล้วอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนึกว่าจะได้ใช้อะโถเอ้ยแล้วก็ขนแกะผมต้องการสีแดง สีแดงน่าจะได้ เอามาสักสองกองก็พอแล้ว ไม่น่าจะได้ใช้เยอะขนาดนั้น สีแดงก็น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ได้ผสมพันธุ์ อุ้ยเจริญโทษที ไปเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการบินขึ้นก่อนเนาะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องใช้เป็นลิฟต์หรือว่าเป็นกระไดลิงแล้วก็ไปเปิดประตูขึ้นข้างบนเอาดีกว่าน่าจะ work กว่า น่านไงสิ่งที่กูคิด กูเข้าตรงนี้ก็ได้โธ่จะยากตรงไหนวะเดี๋ยวนะครับก่อน อันนี้เราต้องวางไว้ตรงกลางไหม ตรงกลางแหละเนาะ เดี๋ยวปักท็อตก่อนกูกลัวพวกมึงตายมากเลยอะลูกเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วก็ไม้แปรรูปอืมกล่องนี่รกเหลือเกินเนาะอืมใช่กล่องข้างในนี้ก็งั้นลงอ่ะผมวางฝากไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้เก็บครับเก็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 บโอ้เอามาทำไมล่ะวะเยอะแยะโอเค แล้วก็เตียง เตียงนอน เราจะไม่คราฟเยอะขนาดนั้นเราจะเอามาแค่ประมาณสิบห้าอันโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาวางเตียงนอนไว้ข้างบนอย่างนี้ ก็ตามใจเลยฮะมึงอยากจะวางเป็นฟันปลาก็เรื่องของมึง <laughs> เราเราอยากจะเรียงเตียงนอนไปยังไงก็แล้วแต่ครับผมใช่เรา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 ฟรีสไตล์ นี่อะเตียงนอนอะผมจะวางแบบจับจ้าบอย่างนี้แหละอืมกูวางแบบจ้าบอยู่แล้วเดี๋ยวนะเอาเตียงนอนมานี่เอออะวาง สลับเป็นฟันปลาอย่างนี้โอเคอันนี้เราวางไงก็ได้เนาะเพราะว่าตรงนี้เราเอาไว้แค่เป็นให้ เอ็น พี ซี เขาอยู่ชั่วคราวเฉยเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งห้องนี้เอาไว้เป็นห้องเก็บ เอ็น พี ซี นะทุกคน ทุบ ทุบ ไปนอน นอนเออเรียบร้อยอันนี้เราก็จะมี เอ็น พี ซี ที่แบบเรียกว่าอะไรนะ เอ็น พี ซี เป็นฟาร์มแล้วกันเออฟาร์ม เอ็น พี ซี แล้วทุกคนนี่เห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเอาข้าวนะครับผมมาโยนให้เขาเพื่อให้พวกเขาผสมพันธุ์เออแค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละฟาร์ม เอ็น พี ซี เดี๋ยวพี่เวฟจะผสมพันธุ์ เอ็น พี ซี ชั้นเนี้ยไว้แบบเยอะๆเลยแล้วกันเนาะขอผสมพันธุ์มันไว้แบบเยอะๆสักสิบยี่สิบตัวเลยคือแบบเตียงอาจจะต้องสร้างเพิ่มอือฮึแต่ว่าขอผสมพันธุ์ไว้เยอะๆก่อนแล้วกันเนาะมันจะได้แบบว่ามีประชากร เอ็น พี ซี ที่แบบล้นล้นเลยเออให้แบบว่าแต่ละชั้นก็ เอ็น พี ซี จะอยู่สบายหลังจากที่เราสร้างคือไอ้ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจบซีรีส์นี้กันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างแบบเป็นคลิปแยกอืมต้องพูดอย่างนั้นดีกว่าโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับนะครับผมที่รับชมตอนนี้เราก็ได้ เอ็น พี ซี มาเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะโยน ขนมปังให้พวกเขาผมหวังว่าพวกเขาจะมีลูกกันนะบัดนาวใช่ไหมเพื่อน พวกนายกำลังจะมีลูกกันใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วนั่นไง ออกลูกไหมออกลูกไหมขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายขอถ่ายขอขึ้นหัวใจอีกรอบว่าเอา มึงคลอดแล้วเหรอ <laughs> มึงคลอดเร็วเนาะโอเคว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้พี่เวฟด้วยกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะทำให้ตรงนี้เป็นฟาร์ม เอ็น พี ซี ให้ได้ เอ็น พี ซี จะต้องล้นอ่ะตรงเนี้ยอืมกองทัพ เอ็น พี ซี ต้องเกิด